ครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศเนาะ ภายในประเทศและต่างประเทศ เบิดสู่ผู้สู่คน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบน ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆ ท่าน ให้สุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวยเงินทอง มื้อนี้บ่าวเบนก็มาพี่น้องเอ้ย มาตักดิน ป้าเม้าเพิ่นโทรให้มาตักซอยเพิ่นหาพี่น้องเอ้ย หามาซอย โอ้ พี่น้องทางผู้ อยู่หลังคาพี่น้องเอ้ย แบบว่าคนพ่อใหญ่เพิ่นบ่สบายพี่น้อง เพิ่น มันก็อากาศร้อนเนี่ยพี่น้อง ร้อนอีหลีเด้พี่น้อง มื้อนี้มันแดด ก็เลยเอาน้ำไปหดหลังคาเฮือนพี่น้องเอ้ย ให้มันเย็น ก็ถือเป็นการแบบหนึ่งอีกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศร้อน ถอยเข้าว่างพี้โลด มันจั่งตักง่าย ถอยแล้วก็ตัก มันแดดจักเมื่อหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย แดดก็บ่ได้อยู่เนาะป้าเนาะ <laughs> ให้เขาเคลื่อนรถใหม่ก่อนป้าเอ้ย แดดมันนี่ลมก็บ่จะค่อยมีปานใดดอกพี่น้อง โอเค โอเค พอ พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนป้าเม้าเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวเบนกำลังหากะเฮ็ดกับข้าวแล้วพี่น้อง ก็จะกินข้าวพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เฮ็ดเวียกมาแล้ว แต่ว่าก็บ่ค่อยมีเวลาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะ แต่เอามาเอาตอนกินพี่น้องเอ้ย ถ้าเอฟซีท่านใดเนาะอยากสนใจว่าอยากเบิ่งการทำกับข้าวก็เบิ่งอยู่ช่องอันป้าเม้าได้พี่น้อง
นัดกันเบิ่งว่าแล้วผู้ส่งของกินน่ะได้ยอดอยู่บ่
มีก้อยปลา แกงเห็ดโคน
บอกแม่นิ้ง
แล้วก็ต้มยำ ต้มยำหมูพี่น้อง
แม่นิ้ง เอาของกินมาส่งให้
ของผ้าคือกันเบิดพี่น้องเอ้ย
มี
อันนี้ป้าเม้าขั่วเด้นี่เนาะ เพิ่นบ่กิน
แม่น ขั่วให้ บ่กินดิบเนาะ ขั่วให้นะไผ ข่อยบ่แม่นคนบ่ เจ้าจังบ่บอกเพิ่นว่า
ไผ
เพิ่นนั่นแหละ อันบอกผู้อันคนขี้ดิน ขุดขี้ดิน ป้าเม้าแหละบอกแต่ผู้ชาย
โดย แม่นแหละผู้ชาย
ผู้หญิงก็ให้มาเคลียร์ซอย คือป้าทอง คืออันนั้น ป้าเม้าว่าป้าทองป้าลี่น่ะ
โดย
ให้มาเคลียร์มาสะซอยแน่ ว่าให้ผู้ชายเขาคน เลยบ่บอกเพิ่น ของเพิ่นอันสุขภาพบ่ดีเนาะ เจ็บอันหน้าท้องนะ ไผไม่แบะ
โดย เพิ่นก็ได้เพิ่นแล้วมาขุดนำ
เพราะว่าได้ยินเสียง เพราะว่าหน้าตั้งมา ข่อยบ่แม่นคน บ่จังบ่บอกข่อยหื้อว่าซั่น
ใส่เงินบ่เป็นบ่
ข้อยก็อยากเฮ็ดคือกันได้ว่าซั่น ป๊าดโธ่ว่ะ เพิ่นมาคือหาวคือหันแท้ว่ะ ไปทะแม่ว่ะ เพิ่นก็ลิ้วเมือเอาจกเอาส่วน ใส่ตึงตึงปู้ว่ะ
ไปยกออเดอร์มดลูกกันนะ หมอให้เป็นยกมดลูกก็จัก
ให้ไปยกมดลูกเขาบ่ไหว
ไปหมอแล้ว
แต่งตัวแพง ใครเป็นมะเร็ง
เป็นอะไรมดลูก
ไปนั่นแหละ
มดลูก สบายดีพี่น้อง มีแต่เมาแต่เฮ็ดเวียก
นั่ง
สบายดีช่องบ่าวเบนเมื่อแต่ว่า
นั่งแค่นี้เลยบ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องบ่าวเบน เอาย่อไปเท่าแพง
เว้าไหลเลยพี่น้องอ่ะ กินนี่แต่ว่า มามามา ทีมงานคนแก่ดิน โดย มาบัดนี้มาพี่น้องมา FC ทุกท่านเด้อ มากินข้าวนำกันนะพี่น้องเอ้ย
กินข้าว
พักเที่ยงพี่น้องกินข้าว ทุกๆจังหวัดเนาะ ทั้งอุบล ทั้งนนท์ ขอนแก่น ร้อยเอ็ด สารคาม แล้วก็ทั้งเมืองเลยเนาะ และทั้งเชียงใหม่ มาเด้อ เป็นทุกๆจังหวัดเนาะ ทั้งกรุงเทพมหานครนำพี่น้องเอ้ย
มาเด้อ มาเด้อ กินไป
ใช่เหรอ
ร้านได้ กินดิบอยู่บ่ป้า
ไปได้ทีมงานคนแก่เฮาแซ่บอยู่บ่เนาะ เขาเกี่ยวข้าว โอเคว่าซั่น โอ้ 2 นิ้ว 2 นิ้ว เออ 2 นิ้ว เออ 3 นิ้ว โอเค อย่ายกนิ้วกลางได้บ่ เอาได้นิ้วกลาง เออ เอาไปใส่ได้อยู่
อันนี้ได้บ่
โดย โดยนั่นก็ได้ พอ พอแล้วบัดนี้
เออ พอ
พอ
ลงได้เพียง
ได้ ได้ ได้
รอหรือบ่รอ
รอแล้ว โอ้ย สุดยอด ทีมงานตัดน้อย
เขาอยากจะผมหงอกว่ะ
เขาบ่นผมหงอก ผมเปลี่ยนสีไปตามวัย
เอาสีทองเอา
ขอขอบใจเด้อ เบิดสุขุสุคน ทีมงานคนดิน กินแล้วละบุกบุกเด้อ ทีมงานคนดิน
บุกคือบุกนะ
มาบ่าวเบนมากิน
โดย โดย
ถือก้อนน้ำ
มันออกวังสุดวังใดนี่เด้
ถือก้อนน้ำก็ดินดากเนาะ โอ้ มันก็อยากงามแน่ดินดาก
สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน มาไว้มา อยู่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ใบเป็นผัก กินไม่ได้ต้องเก็บใส่
โอ้ อร่อย
ใบยี่หร่า ใบยี่หร่าหรือว่าใบการบูรพันธุ์บ้านเฮา
อะไรเนาะ มาเจอใจเลย ดีใจเลย นอนเฉยอยู่ ดีได้คือ น่ะ นอนแถวนี้ มีไผ มีไผให้ ได้แต่ยุงแหละ บ่กางมุ้งให้เลยเว้ย ยามแลงได้จะกางมุ้ง
บ่
หมอน้อยดีว่ะ บ่มีคู่ว่ะ หมอเป็นบ่มีคู่ เฮามีคู่อย่างยากแน่ว่ะ กลับไปกลับมายาก แม่เฮ้ยกลม คือเฮาคิดว่า แม่นแท้อยู่ แม่นดี ดี
นั่นบ่ เขาฮู้อยู่นะ เขาฮู้อยู่แล้วมา
คือเฮาแหละ ทุกอย่างอะ ใส่กันนี่ คือหมกเก
มากินข้าว มาคำ ละเฮ้ยนะ
เฮ้ย มานี่วะ เขมราฐด้วย ไอ้หนุ่มเขมราฐอีกแล้ว มาพี่ เอา
มีเขมราฐใครเนาะ มีเขมราฐ
เอาเต้าหู้ก็มาขอ
แล้วแล้วอ้ายงานน่ะ
กินข้าวกินแล้ว กินข้าวกินน้ำก็มา
กินข้าว
แม่ไหม มาเลย
สิมาเฮ็ดงานนำต่อไปนะ
ลิงเฮ็ดกินเรียบร้อยหมดเลย
เอาพ่อจะพากันแตกมาเว้ย
ลืมดีก็จัดมา
สร้าง
มาเด้อ มาเด้อ
รอหาไปถ่ายไม่ได้คน
มาขอเถอะ จับฟอง
ในนี้เขาได้ถ่าย
นอนค่ำเลย
แกงเห็ดปวกไปหน่อย
เอาคือบ่อัด
มันแซ่บคือเก่า
สร้างแล้วเบิด
แกงเห็ดปวกนี่นะ
โอ้ย
อ้ายพี่น้อง
เออ เมื่อจังอัดเฮ็ด
แม่นบ่เว้ย
อัดน้ำล้างก็ได้
อ้ายพี่น้อง
เนื้อหมูโหด
มันคิดหลาย
นี่กับหมู ทั้งเห็ดปวก ทั้งหมู ทั้งปลา
มาที่เลย อังคำ
เอาแม่ แม่
เอาคิดบ่หลายนะ
อ้ายบอกแล้ว เอาเหล้านี่
ปล่อยปลาหรือเราเลย
บ่ บ่
หนาเฮือนรถนี่
ขั้นตอนนี้ บ่ บ่ ใส่ มันแล้วแล้ว อัดเลย
เราสิกินบ่
ฮะ
เราสิกินบ่
กินน้ำเฮือนรถนี่
ตั้งบินหมดแล้ว
ครับ กี่คลิปบ่ เอาเรียก
ส่วนร้านนี่
บ่จ้า
ยังบ่แล้ว
เฮาบ่กินได้
เอ้ย ขอใช้หน่อยเฮ้ย นี่นะเฮือนรถนะ เฮือนรถไถนี่ เฮือนรถไถนี่
นี่ไหน
เฮ้ย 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 โอ้ย เฮาซื้อมาแล้วเฮ้ย เฮาซื้อแล้ว
อันนี้ตัดอันบนๆ นี่มันนี่ได้ทำบ่คะ
เออ
โอ้ย อิ่มพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางนี้ก่อนบาดนี้
10 ปี
จอบส่องมาทางด้านนี้พี่น้องบัดนี้ โอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
มันแซ่บหลาย
หลาย
ก้อยปลา แกงเห็ดปวก ต้มแซ่บ
ก่อนกลับบ้านน่ะ
เครื่อง
รับเฒ่าแก่
มีแต่แนวแซ่บๆ เนาะ
ของเนื้อหมู
แม่น ต้มยำฝีมือป้าเมาก็แซ่บเด้พี่น้อง
พอจับแสงเลย
ขาดแต่พริกเผากับอันนมสดเนาะ ถ้ามีพริกเผากับนมสดนี่ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง ต้มยำ น้ำข้น
แถวโลตัสนี่ พระราม 2
กินยำเที่ยงๆ พี่น้องเอ้ย
ย่างเขาห้วย กูลืมบ้านลืมช่องเลยคือ ป่านนี้เฮ้ยกลับบ้านก่อนเนาะ
พี่น้อง มันเฮาจะกับสมมาพอควรนะพี่น้องเนาะ
เด้อพี่น้องเด้อ มันทั้งเหนื่อยทั้งหิวลืมเออ
เอามา เอาปากซองนี่ว่ะ
มาก็สมมาพอควรแล้วพี่น้อง พบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็จะขออำลาไปจาก FC ทุกท่านไปแล้วพี่น้องเอ้ย โทษผิดโทษประการใดขอโทษขออภัย FC ทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย สำบายดีพี่น้อง
หาเรือ